มาถึงอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะเราจะลองเอาข้อสอบเก่านะมาลองทำดูนะครับสำหรับข้อสอบเก่าเนี่ยจะเป็นของปี 2551 ครับปีการศึกษา 2551 นะภาคเรียนที่1นะ วิชา differential equation นะครับอันนี้เป็นข้อสอบกลางภาคนะเราลองมาดูข้อสอบข้อ 3 กันครับ เอาข้อง่ายๆก่อนนะครับข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 โจทย์ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะตรวจสอบว่าสมการต่อไปนี้เป็นสมการแม่นตรงหรือไม่พร้อมทั้งหาคำตอบทั่วไปของสมการนะครับเราจะ มาทำกันนะครับข้อนี้ เริ่มต้นที่วิธีทำครับ เริ่มต้นครับ เราเอาไปเทียบกับรูปแบบมาตรฐานก่อนนะครับ รูปแบบมาตรฐาน สังเกตนะครับข้อนี้นะครับโจทย์บอกมาเลยครับว่าลองทดสอบซิว่ามันเป็นแม่นตรงหรือไม่นะครับก็เอารูปแบบมาตรฐานที่เราเรียนกันเรื่องสมการแม่นตรงนะครับมาเทียบนะครับรูปแบบมาตรฐานจำได้หรือเปล่า m x y คูณกับ dx บวกด้วย n x y คูณกับ dy นะครับและสุดท้ายเท่ากับ 0 นะครับเพราะฉะนั้นครับเปรียบเทียบกันครับระหว่าง รูปแบบมาตรฐานครับกับโจทย์ที่ให้มานะครับตัวไหนคือ mx ครับ mx สำหรับโจทย์ข้อนี้ mx คือ ฟังก์ชันที่มันคูณอยู่กับ dx ใช่ไหมครับ mxy ขอโทษนะครับ mxy คือฟังก์ชันที่คูณอยู่กับ dx เพราะฉะนั้นเราก็ยกมาทั้งชุดเลยครับมันคือฟังก์ชันนี้ครับ นี่นะครับ y e กำลัง x วงเล็บ x บวก y บวก 1 นะครับ และ nx ล่ะ nxy คือตัวไหนครับคือ ฟังก์ชันที่คูณอยู่กับ dy นะครับนี่ก็นี่เองนะครับทั้งชุดยกมานะครับ nxy มีค่าเท่ากับ e กำลัง x วงเล็บ x บวก 2y นะครับ สำหรับวิธีการทดสอบนะครับว่าสมการเนี่ยเป็นสมการแม่นตรงหรือไม่นะครับเราก็ต้องทำการ partial diff ครับ ทำการ partial diff ฟังก์ชัน mxy นะครับ partial diff mxy เทียบกับ dy นะครับ แล้วทดสอบว่ามันเท่ากับฟังก์ชัน partial diff n x y เทียบกับ dx หรือไม่นะครับ เอามาทดสอบกันครับว่ามันเท่ากันหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราทำ partial diff m by dy แล้วเนี่ย มันเท่ากับ partial diff n by dx เนี่ย เราจะตอบได้ว่าสมการนี้คือสมการแม่นตรงนะครับ มาเริ่มทำ partial diff กันเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ลบไปก่อน เริ่มต้นก่อนทำ partial diff ครับ พี่อยากจะให้เราคูณกระจายเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำ partial diff ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือ y e กำลัง x เนี่ยคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บนะครับ คูณกระจายเข้าไปก็จะได้เป็น y e กำลัง x คูณกับ x ถูกต้องไหมครับ บวกกับ y กำลัง2 e กำลัง x แล้วก็คูณ1เป็น y e กำลัง x นะครับ ตัว n ด้วยเหมือนกันครับ กระจายด้วยเหมือนกันเป็น e กำลัง x เอา x คูณข้างหน้า บวกด้วย 2y e กำลัง x นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำ partial diff ครับ เริ่มทำ partial diff ที่ตัว m ก่อนครับ partial diff m by dy วิธีการครับ เมื่อมันเทียบกับตัวแปร y ครับ สังเกตจากพจน์นี้ครับ ถ้าหากว่าตัวแปรไหนที่ไม่ใช่ตัวแปร y เราจะมองเป็นค่าคงที่ให้หมด เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ดิฟเทียบกับ y e กำลัง x คูณกับ x เนี่ยเราจะมองเป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นเราก็ดึงออกมาก่อนเลยครับ พี่เขียนรูปใหม่ด้วยนะ x e กำลัง x diff y ครับ dy by dy เป็น 1 นะครับ ไม่เขียนนะครับ ถ้าเป็นเลข 1 คูณอยู่กับอะไรเราจะไม่เขียนเลข 1 เนาะ ต่อไปครับ เหมือนกัน e กำลัง x เป็นค่าคงที่ มองเป็นค่าคงที่ดึงออกมานะครับ ต่อไปครับ diff y กำลัง2 dy กำลัง2 by dy คำตอบคืออะไรครับคำตอบคือ 2y ถูกต้องไหมครับ บวกกับชุดนี้ครับ เหมือนเดิมเลย e กำลัง x diff y ได้ 1 นะครับ diff y ได้ 1 ไม่เขียนนะครับ ต่อไปครับลองมาทำ partial diff ตัว n ดูนะครับ partial diff n ครับ by dx นะครับ diff ดูครับ สังเกตดูว่าฟังก์ชันนี้ถ้าหากว่าเรา diff มันจะกลายเป็น diff ผลคูณสังเกตนะครับว่ามันเป็นฟังก์ชัน x คูณอยู่กับฟังก์ชัน e กำลัง x นะครับเราก็จะทำ diff ผลคูณนะครับ ต่อไปครับมาทำ diff ผลคูณครับ หน้า diff หลังคือ x เสร็จแล้ว diff e กำลัง x ครับ diff e กำลัง x ได้เป็น ตัวเดิม diff e กำลัง x ได้ e กำลัง x นะครับ diff ได้ตัวเดิม ต่อจากนั้นครับบวกด้วยหลัง diff หน้าหลังก็คือ e กำลัง x ครับ diff ข้างหน้า diff ข้างหน้า diff x ได้1นะครับ diff x dx by dx มีค่ากับ1ไม่เขียนนะครับ ต่อไปบวกด้วย ลักษณะเหมือนเดิมครับเรา diff เทียบกับ x ใช่ไหมครับ 2y มองไปค่าคงที่ดึงออกมาข้างนอกเลย 2y diff e กำลัง x ได้เป็น e กำลัง x นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเปรียบเทียบกันดูครับว่า หลังจากทำ partial diff แล้วเนี่ยตัว m กับตัว n เนี่ยมีค่าเท่ากันหรือเปล่านะครับลองเช็คดูทีละตัวนะครับ x e กำลัง x ครับมีไหมฝั่งนี้มีทั้งคู่นะครับ e กำลัง x ครับ มีนะครับ 2y e กำลัง x ครับมีเหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสรุปได้ว่า partial diff m partial diff m by dy มีค่าเท่ากับ partial diff n by dx ดังนั้น เป็น สมการแม่นตรง ตอบนะครับ ตอบแล้วครับ ว่าสมการนี้เป็นสมการแม่นตรงนะครับ หลังจากนั้นครับเขาบอกว่าถ้าหากว่าเป็นสมการแม่นตรงให้หาคำตอบทั่วไปของสมการนี้ด้วยนะครับหาคำตอบทั่วไปของสมการนี้นะครับ วิธีการครับเมื่อเราตรวจสอบแล้วว่ามันเป็นสมการแม่นตรงนะ เริ่มต้นครับเริ่มต้นทำครับ ลอกโจทย์ลงมาเลย y e กำลัง x วงเล็บ x บวก y บวก1นะครับ dx บวกกับ e กำลัง x x บวก 2y dy เท่ากับ0นะครับทีนี้ครับพี่อยากจะให้น้องๆครับคูณกระจายเข้าไปครับ ใช้อะไรคูณกระจายบ้างนะครับก็คือ เอา y e กำลัง x ครับคูณกระจายเข้าไปครับ แล้วก็เอา dx คูณกระจายเข้าไปด้วยเช่นกันครับ คูณกระจายเข้าไปนะครับพจน์หลังก็เหมือนกันครับ e กำลัง x คูณกระจายเข้าไป dy คูณกระจายเข้าไป นะครับ หลังจากคูณกระจายแล้วนะครับเราก็จะได้เป็น y x e กำลัง x dx บวกด้วย y กำลังสอง e กำลัง x dx ตามด้วย y e กำลัง x dx นะครับ พจน์หลังครับ บวกด้วย x e กำลัง x dy บวกด้วย 2y e กำลัง x dy นะครับเท่ากับ0นะ หลังจากนั้นครับจัดกลุ่มสมการครับ หลังจากนั้นเราทำการจัดกลุ่มสมการครับให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันเพื่อที่เราจะอินทิเกรตได้ง่ายขึ้นนะครับ สมการไหนบ้างที่มาจากดิฟผลคูณนะครับสังเกตดูนะครับ แน่นอนว่ามันต้องมี dx คู่กับ dy ใช่ไหมครับ dx คู่กับ dy นะ ดังนั้น เราจะจับคู่อย่างนี้ครับ y x e กำลัง x dx บวกด้วย y e กำลัง x dx บวกด้วย x e กำลัง x dy ให้อยู่ในชุดเดียวกันครับ และเอามาบวกกับอีกชุดหนึ่งครับ y กำลังสอง e กำลัง x dx บวกด้วย 2y e กำลัง x dy เท่ากับ0นะครับ พอเราจัดกลุ่มแล้วครับเหมือนที่พี่เคยสอนครับ ในวงเล็บครับเลือกอินทิเกรตเพียงตัวเดียวครับ ในวงเล็บเลือกอินทิเกรตเพียงตัวเดียวเพราะว่า ถ้าเกิดว่าอินทิเกรตทั้ง2ตัวเนี่ยเราจะได้ตัวซ้ำกันออกมานะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เลือกใช้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เลือกอินทิเกรตตัวที่ดูง่ายที่สุดครับแต่ในกรณีที่เป็นพจน์หน้าเนี่ยเราจะเคยเจอแค่มี2พจน์บวกกันใช่ไหมครับในวงเล็บแต่ในกรณีนี้เนี่ยมันมี3พจน์บวกกันพี่เอามาจากไหนนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวพี่จะเฉลยให้ดูนะครับว่าไอ้ที่ไปที่มาของมันเนี่ยทำไมอยู่ดีพี่ถึงมาจับ3นะครับเดี๋ยวลองอินทิเกรตดูก่อนนะครับพจน์หน้าเนี่ยอินทิเกรตค่อนข้างยากนะครับลองอินทิเกรตดูก่อนนะครับ พจน์หน้าเนี่ยพอ integrate แล้วปุ๊บครับเราจะได้เป็น x y e กำลัง x ลบด้วย y e กำลัง x นะครับ integrate ทีละตัวนะพจน์หน้าพี่อยากลอง integrate ทีละตัวก่อนนะครับทีนี้ถัดไปครับ จะได้เป็น integrate ตัวนี้ครับ ได้เป็นอะไรเอ่ย integrate y e กำลัง x dx ได้เป็น เครื่องหมายบวกนะครับ y e กำลัง x นะครับ ต่อไปครับ integrate เทียบ dy ครับ เป็น x e กำลัง x y นะครับ สังเกตดูนะครับว่า ในพจน์หน้าเนี่ย มันมีตัวหนึ่งที่สามารถหักล้างกันได้นะครับ นี่ กับนี่นะครับ ซึ่ง ไอตัวข้างหน้าที่เป็นเครื่องหมายลบนะครับมันได้มาจากการ integrate by part ข้างบนนะครับ ไอตัวนี้ได้มาจากการ integrate ชุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะของการ integrate by part ครับมันจะมีพจน์หนึ่งที่ติดลบครับเพราะฉะนั้นเราจึงเอาอีกพจน์หนึ่งนะครับมาเป็นบวกมา integrate แล้วให้เป็นบวกเพื่อเข้าไปหักล้างนะครับสุดท้ายแล้วเราจะได้สมการที่มีหน้าตาเหมือนกันครับ x y e กำลัง x ครับ x y e กำลัง x เหมือนกันเห็นไหมครับเหมือนกัน2ตัวเราเลือกออกมาตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวงเล็บข้างหน้าเนี่ย เราเลือกออกมาแค่ตัวเดียวคือ ตัวที่มันซ้ำกันก็คือ x y e กำลัง x นะครับ หลังจากนั้นครับพจน์หลังครับพจน์หลังนี่เข้าสู่รูปแบบธรรมดาครับเป็นรูปแบบธรรมดาเลือก integrate ตัวไหนก็ได้ครับที่มันง่ายนะครับ สังเกตดูนะครับ integrate อันไหนง่ายเอ่ย y กำลังสอง e กำลัง x dx เนาะอันนี้น่าจะ integrate ง่ายนะครับหรือ integrate ตัว dy ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับว่าเราต้องการ integrate ตัวไหนนะครับแต่พี่เรา integrate ตัวนี้นะ integrate ตัวข้างหน้า integrate ตัวข้างหน้าครับ มัน integrate เทียบ dx ครับ y กำลังสองมองเป็นค่าคงที่ดึงออกนอก integrate มาเขียนไว้ก่อนเลยนะครับ y กำลังสองหลังจากนั้นครับ integrate e กำลัง x dx ครับ integrate exponential ได้ตัวเดิมครับเป็น y กำลังสอง e กำลัง x ครับ integrate 0ครับมีค่าเท่ากับค่าคงที่ค่าใดค่าหนึ่งใส่ตัว c ไว้นะครับเพราะฉะนั้นครับนี่คือคำตอบทั่วไปครับ นะครับ ตอบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อนี้ก็ตอบไปแล้วนะครับ2อย่างนะครับ2คำตอบนะครับคำตอบแรกตอบว่ามันเป็นสมการแม่นตรงนะครับ และคำตอบที่2นะครับ ตอบว่า คำตอบผลเฉลยทั่วไป หรือคำตอบทั่วไปของสมการที่เป็นโจทย์นะครับ คืออะไรนะครับคำตอบของเราก็คือ x y e กำลัง x บวก y กำลัง2 e กำลัง x เท่ากับ c นะครับ นี่คือคำตอบนะครับทีนี้เรามาดูเบื้องหลังกันครับว่าการที่พี่จัดกลุ่มมันอย่างนี้เนี่ยพี่ได้วิธีการมาจากไหน วิธีการทดนะครับ ก็จะเอาแต่ละพจน์ข้างหน้า ก็จะเอาแต่ละพจน์นะครับ ที่เราคูณกระจายเสร็จแล้วนะมาเลือก integrate ครับ เดี๋ยวพี่ ยกชุดนี้ออกมานะ y x e กำลัง x dx บวกด้วย y กำลัง2 e กำลัง x dx บวกด้วย y e กำลัง x dx บวกด้วย x e กำลัง x dy แล้วก็บวกด้วย 2y e กำลัง x dy เท่ากับ0นะครับ ทีนี้ครับ พี่เลือกใช้วิธีการ integrate เข้าไปทุกพจน์ครับ take integrate เข้าไปทุกพจน์เลยครับ อันนี้อย่าลืมนะครับว่านี่คือขั้นตอนการทดนะครับ เวลาทำข้อสอบจริงๆนะครับ ให้ทำเหมือนข้างบนนะครับ วิธีการทดครับ integrate 0ด้วยเหมือนกันนะครับ อย่าลืม integrate 0ด้วย พอ integrate ออกมาแล้วครับ integrate ออกมาแล้วครับ ลักษณะนี้นะครับ integrate เทียบ dx ครับ เราจะมองตัวแปร y ตัวหรือตัวแปรอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวแปร x เนี่ยเป็นค่าคงที่ แล้วก็จัดรูปแบบใหม่ก็คือดึงออกนอกวงเล็บมาเลย แล้วก็จัดการ integrate x e กำลัง x dx นะครับ ลักษณะเดียวกันครับพจน์ที่2ครับ y กำลัง2เนี่ย มันไม่ใช่ตัว x ใช่ไหม เราก็ดึง y กำลัง2มาก่อนเลย จากนั้นก็ทำการ integrate ครับ e กำลัง x dx บวกด้วย y ดึงออกมาครับ เช่นเดิม แล้วก็ integrate ครับ e กำลัง x dx บวกด้วย ตัวนี้ครับ integrate เทียบ y นะครับ ตัว x เนี่ยมันเป็นค่าคงที่นะ มันก็เหลือเป็น x e กำลัง x integrate dy บวกด้วย 2 e กำลัง x เป็นค่าคงที่ ดึงออกมาก่อน แล้วก็ integrate y dy เท่ากับ integrate 0ได้อะไรครับ ได้ตัว c นะครับ ค่าคงที่ หลังจากนั้นทำไงต่อ หลังจากนั้นครับ integrate ต่อครับ integrate x e กำลัง x dx นะครับ มันไม่ใช่รูปแบบธรรมดานะครับ มันเป็น รูปแบบ integrate by part นะครับ เรากลับไปทบทวนเรื่อง by part ดูนะครับ พอเราทำการ by part เสร็จแล้วนะครับ ผลการ integrate ของมันนะครับ จะออกมาเป็นในลักษณะนี้ หลังจากการ by part แล้วนะครับ integrate แล้วจะได้เป็น y ครับ วงเล็บ x e กำลัง x ลบ e กำลัง x นะครับ ชุดนี้ครับ y กำลังสอง ดึงเอาไว้ก่อน integrate e กำลัง x dx ครับ ได้ตัวเดิม บวกกับ y e กำลัง x บวกกับ integrate dy ครับ ได้อะไรเอ่ย ได้ y นะครับ เพราะฉะนั้น y x e กำลัง x จากนั้น อะไรต่อครับ 2x 2e กำลัง x ครับ บวก 2e กำลัง x ครับ integrate y dy ได้เป็นอะไรครับ ได้เป็น y กำลัง2ส่วน 2 ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเลข2 2ตัวเนี่ยมันตัดกันเนาะ ชึบอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัดกันปุ๊บก็หายไปนะครับ ก็จะเหลือแค่ เอาหายไปหมดเลย พอตัดกันเสร็จแล้วนะครับ ตัดชึบชึบ พอตัดกันปุ๊บมันก็หายไปถูกต้องไหมครับ ก็จะเหลือแค่ e กำลัง x y กำลัง2นะครับ เสร็จแล้วครับ อย่าลืมตัว c เท่ากับ c นะครับ สังเกตดูครับว่าถ้าหากว่าเราอินทิเกรตแบบนี้เราไม่จับคู่หรือเราไม่จัดกลุ่มมันก่อนเนี่ยพออินทิเกรตปุ๊บมันจะได้รูปร่างหน้าตาแบบซ้ำๆออกมา2ตัว หน้าตาซ้ำๆออกมา2ตัวแป๊บนึงนะขอโทษนะหรอพี่ ขอจัดรูปอันนี้ก่อนโดยการเอาตัว y เนี่ยคูณกระจายเข้าไปนะครับเอา y คูณกระจายเข้าไป นี่นะครับ คูณกระจายเข้าไปแล้วนะครับ มันจะได้ลักษณะนี้ เขียนตัว y ตรงนี้แล้วกัน สังเกตเห็นไหมครับเราจะได้เป็น y e กำลังลบ y e กำลัง x เนี่ยออกมา1ตัวแล้วก็มันจะมี บวก y e กำลัง x เนี่ยมาอีก1ตัวนะครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้ก็ตัดกัน cancel กันหายไปนะครับ นั้นมันจะมีตัวที่หน้าตาซ้ำๆกันครับ y x e กำลัง x นะครับเกิดขึ้นมาครับ2ตัว แล้วก็ y กำลัง2 e กำลัง x ครับ2ตัว นะครับเพราะฉะนั้นครับเวลาเราจัดกลุ่มครับ อย่างนี้อย่างข้อนี้เนาะมันมีการ ซ้ำกันอยู่2ตัวนะครับเวลาเราทำวงเล็บเราก็ทำแค่2วงเล็บนะครับวงเล็บแรกนะครับก็เอา ตัวแรกตัวอะไรที่มันอินทิเกรตได้ตัวนี้ครับใส่ลงมา อะไรก็ใส่ลงมา ตัวนี้ใส่ลงมา ตัวนี้ใส่ลงมานะครับวงเล็บที่2ก็เอาอีกอันนึงครับใส่ลงมา ก็จะได้จัดกลุ่มครับก็จะได้การจัดกลุ่มครับ ก็คือกลุ่มแรกครับวงเล็บแรกที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะมีตัวนี้1ตัวเห็นไหมครับมาจากอันเนี้ยใส่ลงมาในวงเล็บ1ตัว เสร็จแล้วครับอันนี้มาจากไหนอันนี้มาจากอันนี้ครับใส่ลงมาอีก1ตัว หลังจากนั้นอันนี้ขอโทษครับ ตัวนี้ มันมาจากตัวข้างบนนี้ใส่ลงมาอีก1ตัวเพราะนั้นวงเล็บแรกนะครับมันจะมี3ตัวมันจะมี3พจน์นะครับ แล้ววงเล็บที่2ก็จะมี2พจน์ตามปกตินะครับนี่คือวิธีการดูว่าเอ้ยวงเล็บแรกวงเล็บที่2เนี่ยใส่กี่พจน์ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการทำข้อสอบนะครับซึ่งแน่นอนว่าการทำข้อสอบมันเป็นการประยุกต์ใช้นะครับเราเรียนมายังไงเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับประยุกต์ใช้นิดหน่อยนะครับเพื่อการที่เราจะสามารถทำข้อสอบได้นะครับแล้วก็ทดสอบว่าเราเนี่ยรู้เรื่องนี้จริงๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้น้องๆนะครับหมั่นทบทวนนะครับเรื่อง differential equation เนาะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ย differential equation เนี่ยในการเรียนวิศวกรรมเนี่ยมันมีบทบาทเยอะนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ